ครับก็สวัสดีชาว เอฟ ซี Mobile ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำคลิปนะครับทุกคนแนะนำตำแหน่ง RB หรือว่าตำแหน่งแบ็คขวาของเรานะทุกคนก็จัดอันดับ top สิบ นั่นแหละทุกคนแล้วก็จะมาบอกว่าตัวไหนเนี่ยน่าเล่นบ้างแล้วก็ราคาเนี่ยก็ ก็จะมีตั้งแต่แบบแพงแบบไม่แพงก็ปรับปนกันไปนะทุกคนผมก็ จะทำให้มันหลากหลายรูปแบบนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะมาบอกว่าตำแหน่ง RB สำหรับวันนี้ มีตัวไหนบ้างที่น่าใช้นะครับสำหรับเป็นความคิดส่วนตัวของผมเองทั้งหมดทั้งสิ้นนะทุกคนผมคิดว่านักเตะที่ผมกำลังแนะนำดังต่อไปนี้ ผมคิดว่าค่อนข้างที่จะน่าเล่นแล้วก็ค่อนข้างที่จะเก่งนะทุกคนก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับว่าจะมีตัวไหนกันบ้าง อันดับที่ สิบนะครับผมก็ให้เป็นตัวของดีลอเรนโซนะตัวนี้ก็ผมคิดว่า เล่นได้นะครับ เพราะว่าสูงสูงกับน้ำหนักเนี่ยค่อนข้างที่จะดีเลยนะทุกคนแล้วก็เรื่องของพลังงานการวิ่งเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้ร้อยสิบสองก็ถือว่าเยอะนะครับ การตั้งรับ ร้อยสิบเก้า สภาพร่างกาย ร้อยสิบเจ็ด ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งเลยที่ค่อนข้างที่จะอึดนะครับพลังงานก็ได้มาที่ สี่ ดาวครึ่งนะ แล้วก็ท่า skill เนี่ยสามดาวนะครับ พลังแฝงมีพยายามเตะลูกข้างสนามก่อนนะครับ เรื่องค่าพลังงานด้านในนะครับ ตัวนี้จุดเด่นคือ เรื่องของสภาพร่างกายความแข็งแรงผมคิดว่าตัวนี้ค่อนข้างที่จะอึดนะครับ แล้วก็การส่งบอลกับ ส่งใกล้จะดีกว่าส่งไกลนะครับ ทุกคนก็ประมาณนี้นะครับ work rate ก็จะเป็นปานกลางสูงนะครับ ตัวนี้ขึ้นไม่สุดนะทุกคนแต่ว่าเน้นรับมากกว่านะครับขาก็นี่เลยครับ อย่างที่เห็นก็ประมาณ เจ็ดร้อย กว่า M นะครับ ผมคิดว่าเป็นตัวหนึ่งเลยที่น่าเล่นนะครับสำหรับคนที่มีงบไม่เยอะก็จัดได้นะครับ อันดับที่ เก้า นะผมก็ให้เป็นตัวของฟีลิปลามเลยนะครับร่างนี้ผมคิดว่าค่อนข้างที่จะเก่งแล้วก็ เอ ไอ ดีด้วยนะตัวนี้เห็นค่าพลังอย่างนี้ในเกมเก่งนะครับ ผมเคยเล่นอยู่ตัวนี้นะครับ ก็ เรื่องของพลังงานฝีเท้าเนี่ยก็ได้มาที่ ร้อยสิบสาม เลยนะครับ ตัวนี้ก็การตั้งรับ ร้อยสิบเอ็ด นะครับแล้วก็เรื่องของสภาพร่างกายเนี่ย แปดสิบเอ็ด ตัวนี้มีปัญหาเรื่องของสภาพร่างกายนะครับ พลังงานก็ได้มาที่ สี่ ดาวครึ่งนะครับ ถ้า skill เนี่ยก็ สาม ดาวนะครับ พลังแฝงก็จะมีเน้น tackle นะครับ มีส่งลูกไกลด้วยนะครับ พลังงานด้านในก็จะมีประมาณนี้เลยคร่าวๆนะทุกคนก็เรื่องของการส่งบอลก็ถือว่าทำได้ดีนะ ส่งใกล้จะดีกว่าส่งไกลนะ แต่ว่าก็ ถือว่าค่อนข้างที่จะพอๆกันนะครับ work rate ก็จะเป็นสูงๆเลยนะครับ ตัวนี้ก็ขึ้นสุดลงสุดนะทุกคน ราคาเนี่ยก็ประมาณไม่ได้แรงเลยประมาณ เจ็ดร้อยแปดร้อย เอ็ม นะครับ ผมคิดว่าตัวนี้เล่นได้นะครับ อันดับที่แปดนะผมก็ให้เป็นตัวของกุนเด้เลย ตัวนี้ผมคิดว่าผมคิดว่าตัวนี้เล่นได้นะครับสำหรับคนที่ เป็นแฟนบาร์ซ่าอยู่แล้วแล้วผมคิดว่า ราคาเนี่ยไม่ได้แรงเลยนะประมาณ แปดร้อย กว่า M เก้าร้อย กว่า M นะครับก็ ลองดูนะครับ ส่วนเรื่องของค่าพลังงานนะครับ ก็ให้มาถึง ก็ให้มาถือว่าดีเลยนะครับสำหรับตัวนี้ก็ฝีเท้าเนี่ยก็มีนะครับ เรื่องความเร็วก็พอได้นะครับ การตั้งรับ ร้อยยี่สิบสอง เรื่องของสภาพร่างกาย ร้อยสิบแปด นะครับ พลังงานก็ได้มาที่ สี่ ดาวนะครับ ค่า skill เนี่ยก็ สาม ดาว ตัวนี้พลังแฝงก็มีเนนทักเกิลนะครับ ส่วนค่าพลังงานด้านในตัวนี้ก็เรื่องของความเร็วตัวนี้มีนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะ สภาพร่างกายก็ค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับ Work rate ก็จะเป็นปานกลางสูงนะครับ ก็ไม่ได้ขึ้นสูงขนาดนั้นนะก็เป็นไปทางรับมากกว่านะครับ ราคาก็ประมาณนี้เลยทุกคนประมาณ แปด เก้าร้อย เอ็ม ก็ ลองดูนะครับอันดับที่เจ็ดนะผมก็ให้เป็นตัวของดุมฟี่เลยนะครับ ตัวนี้ผมคิดว่า เอ ไอ ดีนะผมเคยเล่นอยู่นะ ตัวนี้ผมคิดว่า ตัวนี้เล่นได้นะครับ ความเร็วก็ถือว่าพอมีนะครับ ส่วนเรื่องของการตั้งรับหรือว่าสภาพร่างกายเนี่ยก็ทำเอาทำออกมาได้ดีนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะทุกคน พลังงานก็ได้สี่ดาวครึ่งนะถ้า skill เนี่ยก็สองดาวนะจุดเด่นของตัวนี้เลยก็คือเรื่องของการตั้งรับนะ ผมคิดว่ารับดีนะ ตัวนี้ผมคิดว่าเก่งเลยนะครับ work rate ก็จะเป็นสูงๆนะครับสำหรับดุมฟี่นะทุกคน ราคาเนี่ยก็ประมาณ หนึ่งพัน เอ็ม ก็ ลองดักดูนะครับ ผมคิดว่าตัวนี้เล่นได้นะครับ อันดับที่หกนะครับผมก็ให้เป็นตัวของ Walker เลยนะครับ ตัวนี้ผมคิดว่าเล่นได้นะทุกคนเก่งเลย ตัวนี้ผมแนะนำนะครับ รูปร่างสูงใหญ่นะครับ ค่อนข้างที่จะตัวใหญ่เลยก็สามารถชนได้ แล้วก็เรื่องของ skill เนี่ยก็ อัพเป็น skill ลุงได้นะครับ เป็นนัก tackle นะทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็ถือว่าเล่นได้นะทุกคนพลังแฝงก็จะมีทุ่มลูกไกลนะครับ แล้วก็เรื่องของ พลังงานเนี่ยก็ได้มาที่สี่ดาวครึ่งนะครับ จุดเด่นของ Walker นะครับทุกคนผมก็คิดว่าจะเป็นเรื่องของความเร็วนะเพราะว่าตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะทำได้ออกมาดีนะครับ แล้วก็ เร็วแน่นอนนะตัวนี้เรื่องของสภาพร่างกายก็ค่อนข้างที่จะอึดเลยนะครับการตั้งรับก็ถือว่าใช้ได้นะครับ work rate ก็จะเป็นปานกลางสูงนะครับ แล้วก็เรื่องของพลังแฝงเนี่ยก็มีทุ่มลูกไกลด้วยนะครับ ตัวนี้ราคาประมาณ พันสองร้อย ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะก็ ลองดักกันดูนะครับ ผมคิดว่าตัวนี้เล่นได้ อันดับที่ห้านะผมก็ให้เป็นตัวของคาร์ลอสอัลเบโตนะ ตัวนี้ผมคิดว่า เก่งเลยนะครับสำหรับคนที่ชอบเขาอยู่แล้วเป็นการส่วนตัวผมคิดว่าตัวนี้ไม่น่าพลาดนะครับ เพราะว่าส่วนสูงน้ำหนักเนี่ยค่อนข้างที่จะสมส่วนกันนะครับ แล้วก็เรื่องของฝีเท้าเนี่ยหนึ่งร้อยสิบสองเลยนะครับ เรื่องของการตั้งรับหนึ่งร้อยสิบหก การตั้งรับหนึ่งร้อยสิบแปด สภาพร่างกายหนึ่งร้อยสิบหกเลยนะครับ ตัวนี้เรื่องของ พลังแฝงก็มีพยายามเตะลูกข้างสนามก่อนนะครับ ส่งลูกไกลนะครับยิงประตูที่ไกลด้วยนะครับ พลังงานก็ได้มาที่สี่ดาวครึ่งเลยนะครับ ส่วนถ้า skill เนี่ยก็สามดาวนะ ตัวนี้ผมคิดว่ายังเล่นได้นะครับ เรื่องของความแข็งแรงก็หนึ่งร้อยยี่สิบ ถือว่าค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับ work rate ก็จะเป็นสูงปานกลางนะครับ ก็ ถือว่ายังเก่งอยู่นะครับ ราคาเนี่ยก็ประมาณ เก้าร้อยถึง หนึ่งพัน เอ็ม นะครับ ก็ผมคิดว่า ราคาไม่ได้แพงเลยนะครับ แล้วก็ได้เรื่องของ โอ วี อาร์ มาด้วยนะ ทุกคนก็ ถ้าหากมีงบเนี่ยก็จัดได้เลยนะครับ อันดับที่สี่นะครับ ผมก็ให้เป็นตัวของเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเลยนะครับ ตัวนี้ผมคิดว่ามันเป็นร่างใหม่ทุกคนแล้วก็เรื่องของ skill มันก็อัพเป็นลุงได้นะครับเนี่ยก็ ตั้งรับก็ได้ก็จะยืน ซี ดี เอ็ม ได้ด้วยนะครับ ก็ เรื่องของฝีเท้าก็ได้มาที่หนึ่งร้อยสิบห้านะครับ การตั้งรับหนึ่งร้อยแปด แล้วก็เรื่องของสภาพร่างกายเนี่ยเก้าสิบสามนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งเลยที่เล่นได้นะครับ แล้วก็ ราคาเนี่ยก็ถือว่าสมเหตุสมผลนะครับ พลังงานก็ได้มาที่สี่ดาวครึ่งครับ ถ้า skill เนี่ยก็สามดาวนะทุกคน ค่าพลังงานด้านในนะครับ ตัวนี้จุดเด่นคือเรื่องของการส่งบอลนะ ส่งใกล้ส่งไกลเนี่ยพอกันเลยนะ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ก็ถือว่าเยอะนะทุกคน Work rate ก็จะเป็นสูงปานกลางนะครับ ส่วนเรื่องของพลังแฝงก็จะมี playmaker มียิงประตูที่ไกลนะครับ แล้วก็ส่งไกล แล้วก็พยายามเตะลูกข้างสนามก่อนนะครับ ราคาเนี่ยก็ประมาณ พันเก้าร้อย ถึง สองพัน เอ็ม นะ ผมคิดว่า ตัวนี้เล่นได้นะครับ อันดับที่สามนะผมให้เป็นตัวของซัมบอตต้าเลยตัวนี้อันดับหนึ่งเลยที่ผมให้คือเรื่องของ เอ ไอ นะครับ เอ ไอ ดีมากตัวนี้สำหรับซัมบอตต้านะ ตัวนี้ผมคิดว่า แล้วก็เรื่องเท้าเนี่ยซ้ายห้าขวาห้าด้วยค่อนข้างจะดีนะครับ การส่งบอลหนึ่งร้อยแปดนะครับ ฝีเท้าหนึ่งร้อยยี่สิบสอง เรื่องของการตั้งรับเนี่ยหนึ่งร้อยสิบสี่นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ พลังงานก็ได้มาที่สี่ดาวครึ่งนะครับท่อ skill เนี่ยก็สี่ดาวนะ พลังแฝงก็จะมีเน้น tackle นะครับ แล้วก็มียิงประตูที่ไกลด้วยนะ ตัวนี้จุดเด่นเรื่องของความเร็วก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับ เรื่องความแข็งแรงการส่งบอลก็ถือว่าใช้ได้นะครับก็จะเป็นสูงๆนะสำหรับซัมบอตต้านะทุกคน ราคาเนี่ยก็ประมาณ สองพัน ถึง สองพันสองร้อย เอ็ม นะครับ ก็คิดว่าเป็นได้นะครับตัวนี้ อันดับที่สองนะผมก็ให้เป็นตัวของฮาคิมี่เลยนะตัวนี้ผมคิดว่า มันเป็นตัวหนึ่งเลยที่ <coughs> เมื่อก่อนเก่งนะทุกคนแล้วก็พอมา ผมคิดว่าตัวนี้ก็ยังเก่งอยู่เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่า stat เนี่ยฝีเท้า หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด นี่เยอะนะทุกคนแล้วก็เรื่องของความเร็วการตั้งรับก็ หนึ่งร้อยสิบสภาพร่างกายก็ เก้าสิบเก้า นะพลังงานก็ได้มาที่ ห้า ดาวนะครับค่า skill เนี่ยก็ สี่ ดาวนะทุกคนจุดเด่นตัวนี้ความเร็วนะครับมีนะคนเรื่องของการส่งบอลส่งใกล้จะดีกว่าส่งไกลนะตัวนี้ผมคิดว่าเล่นได้ work rate ก็เป็นสูงๆด้วยนะขึ้นสุดลงสุดนะทุกคนราคาเนี่ยก็ประมาณ สามพันเจ็ดร้อย สามพันห้าร้อย ถึง สามพันเจ็ดร้อย เอ็ม นะผมคิดว่าตัวนี้โหดนะครับ ก็มาถึงอันดับที่หนึ่งนะครับผมก็ให้เป็นตัวของตูรามนะตัวนี้ผมก็ยังให้เป็นโนหนึ่งสำหรับผมอยู่นะครับก็อยากจะแนะนำให้เล่นนะเพราะว่าผมเคยเจออยู่ตัวนี้ค่อนข้างจะเก่งเลยนะครับ เข้าบอลดีนะทุกคนแล้วก็ยืนตำแหน่งดีด้วยนะสำหรับตูรามนะทุกคน ยืนตำแหน่งดีนะสำหรับตูรามนะทุกคนฝีเท้าในร้อยสิบเก้านะครับแล้วก็เรื่องของการตั้งรับร้อยยี่สิบเจ็ดเลยสภาพร่างกายในร้อยยี่สิบหกนะครับ พลังงานก็ได้มาที่สี่ดาวครึ่งนะค่า skill เนี่ยก็สามดาวตัวนี้พลังแฝงก็จะมีเน้น tackle นะครับ ค่าพลังงานด้านในนะครับตัวนี้จุดเด่นเรื่องของความเร็วมีแน่นอนนะครับการส่งใกล้ส่งไกลก็ไม่ได้แย่นะครับพอได้ เรื่องของความแข็งแรงความก้าวร้าวตัวนี้มีให้เห็นนะครับ work rate ก็จะเป็นต่ำสูงเลยนะครับก็เน้นรับเลยนะตัวนี้ผมคิดว่าใช้ได้นะครับ ราคาเนี่ยก็ประมาณ สามพันแปดร้อย ถึง สามพันเก้าร้อย นะครับก็ ราคาเนี่ยก็ประมาณ สามพันหกร้อย เอ็ม ถึง สามพันเก้าร้อย เอ็ม นะครับก็ผมคิดว่าถ้าใครมีงบเนี่ยก็จับได้นะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับคลิปวันนี้นะทุกคนผมก็มาจัดอันดับนักเตะ top สิบนะครับตำแหน่ง อาร์ บี หรือว่า แบ็คขวาของเรานะทุกคนผมคิดว่านักเตะที่ผมแนะนำไปทั้งหมดวันนี้นะครับเป็นความคิดส่วนตัวผมเองคนเดียวเท่านั้นนะทุกคนแต่ถ้าหากว่ามีนักเตะคนไหนที่ดีกว่าหรือว่าอะไรยังไงก็มาคุยกันใต้คอมเมนต์ได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมก็จะมาตอบเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปวันนี้นะทุกคนก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับราคานักเตะเนี่ยก็ มีตั้งแต่ราคาถูกราคากลางแล้วก็ราคาแพงก็ปะปนกันไปนะทุกคนผมก็ พยายามทำให้มันหลากหลายนะผมคิดว่าอยากให้คนงบน้อยเนี่ยก็สามารถซื้อได้นะพวกดิดอเรนโซพวกฟิลิปลามพวกกุนเด้ก็ราคาถูกนะผมคิดว่า ก็คลิปวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะทุกคนก็ถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนี้แล้วก็คลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับสำหรับ อี พี หน้าจะเป็นยังไงก็ติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับ อี พี นี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ